สวัสดีครับ ผิดทาง เดินไม่จริง ครับพร้อมครับแล้วอีกแล้ว เออ พี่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 โพ เด็กเด็ก เต้นลำเต้นลำใครอยากเต้นลำมั่ง กูกูจริงกูแกเกลเบื่อจำ วับอยู่เนี่ยไม่นี่ไงวับวับ ตอนแรกเราเห็นมันนึกว่าไม่ว่าอะไรนั่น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  เฮ้ยใช้ใช้ใช้กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด ปิ๊กกิ๊กกุ้งกิ๊กกิ๊กกุ้งเดี๋ยวกันจริงจริง W X Y Z เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ปิงตังกูกิ๊กกิ๊กเก่งเก่งด้วยกับเราเมนูเมนูเมนู เมนูเมนูอะไร สั่ง กูกิ๊ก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 กุ้งเก่งเก่งยิงกูแหละ Oh no Oh no มาเริ่มยกแล้ว ก็เลยต้องเอาคลิปนานหน่อย แฟนกับเพื่อนมาแล้ว มันต้องกลับบ้าน มันก็ไป ลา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะซื้อกดนะ เจ็บปุย เราไม่รู้วิธีเลย <laughs> จุดตัวนี้ไม่ได้ คือมันจะมัน นี่ไง เรานึกว่ามันไม่ นี่เลย เลย เร็ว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 ถึงเลยค่ะ โอ้ยเสือกเที่ยวให้แล่เต็มไปหมด บ๊ายบาย